อะไรอะพี่น้อง เยอะมากเลยอะ ดงเห็ดเลยจ้ะ ขึ้นเยอะมาก แต่ไม่แน่ใจว่ากินได้ไหม ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวต้อง ไปดูหนังสือก่อน ถ้ากินได้เดี๋ยวค่อยเก็บ ค่อยกลับมาเก็บใหม่ ดูสิคะเยอะมากเลย ทำไมไม่เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ ถ้าเยอะขนาดนี้ขอให้เป็นเห็ดผึ้งหวานเถอะ เยอะมากเชียว ดูกอนี้สิคะเนี่ย อุ้ยมันกินได้ไหมอ่ะ กินไม่ได้ก็ดูความสวยงามไปของธรรมชาติ อุ้ยดูสิ เยอะมากเลยเพิ่งจะขึ้น ดูกอนี้สิใหญ่มาก อุ้ย ขอให้กินได้เถอะ <laughs> จะกลับมาเก็บ ดูกอนี้สวยมากเลย เต็มเลยอ่ะ เยอะ ขอให้กินได้ทีเถอะ อุ้ย กำลังอ่อนๆเลยเพิ่งขึ้น เยอะมากๆเลย ดูสิเพิ่งขึ้นเพียบเลย อันนี้คือป่า ป่าใกล้บ้านค่ะ เดี๋ยวจะไปอีกป่าหนึ่งจะไปหาเห็ดผึ้งหวานค่ะ อันนี้มันใช่หมวกล่มไหมอ่ะ แต่มันใหญ่เกินอะที่เห็นเขาไปเก็บกันมันเล็กอะแต่อันนี้มันใหญ่เกิน ใช่ไหม